วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูหมักกะทิทอดกับข้าวมันสองสีค่ะ เราเริ่มหุงข้าวมันอัญชันกันก่อนเลย โดยใส่ข้าวสารหอมมะลิลงในหม้อหุงข้าว เติมกะทิผง น้ำตาลทรายและเกลือป่น น้ำอัญชัน คนให้เข้ากัน ใส่ใบเตย หุงจนข้าวสุกเลยนะคะ แล้วเราก็มาหุงข้าวสีที่2กันต่อ โดยใส่ข้าวสารหอมมะลิลงในหม้อหุงข้าว เติมกะทิผง น้ำตาลทรายและเกลือป่น ผงขมิ้น คนให้เข้ากัน หุงจนข้าวสุกและระอุดีค่ะ หุงข้าวสองสีเตรียมไว้ แล้วมาทำหมูหมักกะทิทอดกัน เริ่มจากโขลกรากผักชีกับกระเทียม และเมล็ดพริกไทยขาวจนละเอียดค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า และกะทิผง ผสมเครื่องที่โขลกกับเนื้อหมู เคล้าผสมด้วยมือจนส่วนผสมเข้ากันดี หมักพักไว้นาน1ชั่วโมง อุ่นน้ำมันพืชจนร้อน ใส่เนื้อหมูที่หมักไว้ ลงทอดจนสุก ใช้ไฟปานกลาง ตักขึ้นพักไว้ค่ะ วิธีการเสิร์ฟ ก็หั่นหมูทอดเป็นชิ้น จัดใส่จาน โรยหน้าด้วยกระเทียมทอดกรอบ รับประทานคู่กับข้าวมันอัญชัน และข้าวหุงขมิ้น น้ำจิ้มแจ่ว และผักสดได้เลยค่ะ